สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็นะจะมาป้อนออเดอร์นะคะ ป้อนออเดอร์ของนะของคุณพี่โก้นะที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องมุกนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เดี๋ยวป้อนออเดอร์ของคุณพี่โก้นะคะสิบตะกร้านะคะ กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เมตตาให้กับน้องมุกจ้า
สองตะกร้าครับ
ป้อนเรียบร้อยนะคะสองค่ะ
สี่ครับ หกครับ แปดครับผม สิบครับผม แต้มสองครับผม
จ้านะเป็นสิบสองตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับออเดอร์นะคะของคุณพี่โก้นะที่เมตตาให้กับน้องมุกนะคะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณค่ะเลยน้องมุกจ้าขอบคุณค่ะเลยสวยๆแบบว่าทำน้ำ ย่อหน่อยเสียงนะ ดังนะ
จ้ากราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะพี่โก้คะขอบคุณมากๆนะที่เมตตาให้กับน้องมุกนะคะประสบภัยน้ำท่วมเนาะนะกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มาเมตตาให้กับน้องมุกนะคะนะ
ครับผ ม
ก็ขอให้คุณพี่นะคะและครอบครัวนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็นออเดอร์ของคุณพี่โก้นะที่เมตตาให้กับน้องมุกนะคะนะเมื่อตอนหัวค่ำเนาะนะคะกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ตอนนี้น้องมุกก็ได้ทานแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นะ ก็นะมาช่วยเหลือนะน้องช้างนะคะน้องช้างเจอภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะนะแล้วก็ตกงานมาด้วยนะคะเจอภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้ก็น้ำท่วมบ้านน้องนะค่อนข้างสูงแล้วนะคะ นะก็ ทั้งท่วมบ้านนะทั้งท่วมแปลงหญ้าเนาะนะคะก็ ฝากทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจน้องมุกได้นะตอนนี้มาอยู่ที่ ที่พักชั่วคราวเนาะหลบภัยน้ำท่วมเนาะนะคะก็ฝากทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจน้องได้นะคะเข้ามา ส่งกำลังใจนะเข้ามาเมตตานะผลไม้นะคะผลไม้ตะกร้าเล็กๆนะเพื่อนะไป ซื้ออาหารเนาะนะไปซื้อยานะคะไปซื้อยาให้กับน้องช้างได้ทานนะคะก็ฝากด้วยนะฝากทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับท่านใดนะที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะฝากด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆนะคะดูน้องมุกได้ได้ทานแล้วนะคะ ดูหลับตาทานเลยนะตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่โก้นะเป็นอย่างสูงนะคะ ได้ร่วมสมทบคะแนนนะเพื่อไว้ซื้ออาหารซื้อยานะคะให้กับน้องช้างได้ทานนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นะก็ท่านใดที่ชอบนะช่วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องด้วยนะคะ นะสวัสดีจ้า